วิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารในงานอาชีพ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง บริหารธุรกิจและช่างอุตสาหกรรม ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียนแล้วได้อะไรบ้าง ทักษะที่ หนึ่ง ทักษะการฟัง นักศึกษาสามารถวิเคราะห์การฟังจากสื่อต่างๆ บอกจุดมุ่งหมายในการฟัง และนำข้อคิดประโยชน์จากการฟังไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทักษะที่ สอง ทักษะการพูด นักศึกษาสามารถพูดในงานอาชีพและโอกาสต่างๆได้ เช่น การนำเสนอ การอวยพร การไว้อาลัย ทักษะที่ สาม ทักษะการอ่าน นักศึกษาสามารถอ่านจับใจความสำคัญ และวิเคราะห์เรื่องที่อ่านรวมถึงบทความสารคดีได้ ทักษะที่ สี่ ทักษะการเขียน นักศึกษาสามารถเขียนสะกดคำได้ถูกต้อง เขียนรายงานการปฏิบัติงาน ตามที่ได้รับมอบหมาย แสดงความก้าวหน้าของงานที่ได้รับมอบหมาย และเขียนในการสื่อสารได้อย่างถูกต้อง นอกเหนือจากสี่ทักษะที่กล่าวมานะครับ นักศึกษายังได้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทการเข้าสังคม สามารถปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ต่างๆ รวมถึงการพัฒนาบุคลิกภาพของนักศึกษา ให้มีความพร้อมต่อการดำเนินชีวิตในสังคม